เมียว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 มาลูกมา เมียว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 
คลุกข้าว
ฮะ
คลุกข้าว
มันต้องทอดให้มันก่อนไหมเนี่ย
ทอดดิมันดิบไม่ใช่อะ
เปล่าก็เห็น เห็นคนเขาแบบที่เขาเลี้ยงเขาบอกไม่ต้องทอดให้มันกินแบบนี้เลยแต่ต้องคัดก้างให้มันออก
คลุกข้าวอ่ะ
คลุกข้าวให้มันด้วย แต่เขาบอกก็ไม่ต้องทอดไม่ต้องทอด เราต้องนึ่งก่อนไหม
อ่ะเขาบอกไม่ต้องทอด
เออเราต้องนึ่งก่อนไหม
ไม่ต้องทอดก็ไม่ต้อง
แต่เขาบอกให้แบบให้ให้ทำแบบนี้ไปเลยให้กินแบบคัดก้างมัน
ถ่ายอะไรอ่ะ
เอา ก็จะให้รู้ไงว่าเออหน้าทรงโจรทรงโจรแต่หัวใจคิตตี้ <laughs> ทรงโจรทรงโจรแต่หัวใจคิตตี้ ได้แมวมาสองตัวได้แมวมาสองตัว พันธุ์เปอร์เซียนะครับ ไม่ได้หลับไม่นอนก็เลยทุกวันเนี้ย ข้างรักเขาเรียกว่าข้างรัก อาสรุปว่าต้องทอดไหม
ไม่รู้
ไม่รู้แม่แน่แน่ แน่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 โชว์แมวหน่อยโชว์แมวหน่อย นี่ ส่งโจรส่งโจรแต่ว่าใจคิตตี้ <laughs> เออชื่ออะไรรู้เปล่าเนี่ยชื่ออังเปาชื่ออังเปากับ ข้าวแตนชื่อข้าวแตน
ข้าวตัง
เออข้าวตังข้าวตังก็นึกว่าข้าวแตน <laughs> เออเออชื่ออะไรอะ ชื่ออะไรอะ
ข้าวตัง
อ๋อข้าวตังไอ้อ่ะก็นึกว่าข้าวแตนข้าวแตนอ่ะชื่อแมวแมวชื่อข้าวตังข้าวตังขอโทษขอโทษ เนี่ยจะนี่ครับ แม่ รักมันมากรักมันมากดูดูดูดวงตาดูดวงตามันดิ เออกูไม่ต้องหลับต้องนอนแล้วทุกวันเนี้ยเล่นก็แมวนี่ นี่พ่อรักพ่อรักของพ่อนี่นี่ดูดู อ๋อ นึกว่าข้าวแตน <laughs> ชื่อชื่ออะไรนะ
ข้าวตัง
อ๋อข้าวตังข้าวตัง